ลำไยผลโตถูกจัดวางเรียงรายอย่างสวยงาม เพื่อรอให้ลูกค้าได้ชื่นชอบผลไม้ ได้มาซื้อหาและลิ้มลองความหวานของลำไย จากจังหวัดเชียงใหม่และลำพูน ในงานเทศกาลชวนชิม ชวนซื้อลำไยชาวสวน ณ องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร หรืออตก.เป็นหนึ่งในมาตรการกระตุ้นการขายลำไยให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง ป้าไข่แก้ว ชาวสวนจากอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ที่มองว่าการที่มีโครงการช่วยเหลือเกษตรกรแบบนี้ นอกจากจะช่วยลดปัญหาลำไยล้นตลาดแล้ว ยังเป็นการแนะนำให้คนทั่วไปได้รู้จักลำไยจากสวนของตนเองมากขึ้นด้วย
นี่ ที่สวนนะ ประมาณ22 บาท ถ้าเอเดียวนี่ ซื้อกัน10 บาทเนี่ยมันลดมาครึ่งต่อครึ่งนะเนาะ สูงสุดณเวลานี้23 บาท22 บาทแบบเนี้ย อยากจะมาโฆษณาของเชียงใหม่ของลำพูน ว่าลำไย ลำพูนลำไยเชียงใหม่เป็นยังไง มีหวาน เนื้อหนาเนี่ยมันเป็นพันธุ์อีดอเนี่ยเป็นแบบนี้
สอดคล้องกับรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มองว่าเดือนสิงหาคมนี้เป็นช่วงที่ลำไยให้ผลมีคุณภาพจึงเป็นโอกาสที่ดีในการส่งเสริมยอดขาย
สถานการณ์ลำไยตอนนี้นะครับว่าผลผลิตเนี่ย ได้ออกมาสู่ตลาดแล้วประมาณ 41% นะก็ประมาณ 200,000 กว่าตัน นะตอนนี้ลำไยจริงๆเหลือประมาณ 300,000 กว่าตัน นะซึ่งก็จะมีช่วงที่ลำไยออกชุกเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่ 5 จนไปถึงวันที่ 20 สิงหา นะซึ่งขณะนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรเนี่ยก็มีหลายๆมาตรการนะครับที่เข้าไปช่วย กระจายลำไยนะครับออกมาสู่ผู้บริโภคครับ
นอกจากนี้ภายในงานยังจัดแสดงป้ายอธิบายความรู้ต่างๆเกี่ยวกับลำไยให้ผู้เข้าชมได้ศึกษาเพิ่มเติม รวมทั้งมีการจำหน่ายสินค้าแปรรูปในแบบต่างๆด้วย
งานเทศกาลชวนชิมชวนซื้อลำไยชาวสวนงานนี้นะคะ นอกจากจะจำหน่ายลำไยสดแล้ว ยังคงมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากลำไยให้เลือกสรรจำนวนมากค่ะ อย่างชิ้นนี้เรียกว่าลำไยอบแห้งเนื้อสีทองค่ะ เป็นการนำเนื้อลำไยสดมาคว้านแล้วนำไปอบแห้ง จึงได้ผลิตภัณฑ์ดังนี้ค่ะ
ผู้เดินตลาดยอมรับว่าพึงพอใจที่ได้จับจ่ายลำไยที่มีคุณภาพและช่วยเหลือชาวสวน แม้ราคาจะสูงกว่าปกติ
ก็ผลิตภัณฑ์กับก็สมกับราคานะครับ ก็ผลิตภัณฑ์ก็ดีครับ
ได้ลองชิมบ้างหรือยังคะ
ก็จังครับ ครับมา
แล้ว คิดว่าจะมาเดินวันต่อๆไปอีกไหมคะ
ก็มาครับผม
แม้เป็นการจัดงานไม่ใหญ่โตมากนัก แต่ถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีในการกระตุ้นยอดขายผลผลิตในประเทศที่สำคัญ เชื่อว่าโครงการนี้จะสามารถคืนความสุขให้ทั้งคนซื้อและคนขายได้ไม่มากก็น้อย สวลักษณ์ ชะอ้อนชมถ่ายภาพ วีนัสรินทร์สิริผล ข่าว5หน้า1รายงาน